สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม 7รีวิวทอยครับ วันนี้เราจะมารีวิว DX LupinGunner ครับ ก็เป็นการรีวิวสินค้าพรีบันไดชิ้นแรกของรายการผมเลยนะครับปรบมือปรบมือ เนื้อหาของ Kamen Rider ลูแปงนะครับ สามารถไปติดตามได้ใน The Movie ที่มีชื่อว่า Kamen Rider Drive X ไกมุ Movie War Full r u s r a t o นั่นเองนะครับผมก็สำเนียงญี่ปุ่นเลยนะครับ โอเคนะ เราจะพักโฆษณากันสักครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงของลูกเล่นนั่นเองครับ
仮面ライダードライブは正義ではない。
真の悪はクリムスタインベルトなんだ。
バカな。なんだこの殺気。抑えきれねえ。殲滅だ。
劇場版仮面ライダードライブプレミアム前売り券。
โอเคครับ เรากลับมาพบกันในช่วงของลูกเล่นนะครับ เราก็มาดูที่ลูแปงเบดไวรัลคอนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เลยครับผม สวยงามจริงๆนะครับ สมกับเป็นสินค้าพีบันไดนะครับ นี่ปิ๊งเลยครับปิ๊งเลยนะฮะสีทองอลามนะครับ ออกแบบมาในแนวของรถหรูนะครับหรูจริงๆครับ แล้วก็เฉียบคมมากๆเลยนะครับ เพราะมันมีมีดครับ มันก็เลยคมนะฮะ มุกแป๊กอย่างนี้หาได้ที่เดียวเท่านั้นครับ7รีวิวทอยครับผม โอเค ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็น ปุ่มนะครับสำหรับกดเพื่อเลื่อนมีดลงนะครับ แล้วก็ดันมีดขึ้น กลายเป็นปุ่มล็อกด้วยนะครับ 2 in 1 เลยนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นรหัสชิปคาตามระเบียบนะครับผม ตรงนี้บอกก่อนครับว่าไม่สามารถที่จะนำไปโยกกับ ชิปเบรสได้นะครับ ถ้าโยกไปเนี่ยมันแกรกแน่นอนครับ แกรกในที่นี้คือแกรกพังนะฮะ คือกระโปรงรถเนี่ยน่าจะเปิดนั่นแหละ ต้องเซ็นเซอร์ไหมทุยคนละกระโปรงละ โอ้โห ติดเลทไปไหน ครับผม ตรงนี้ไม่สามารถโยกได้นะครับ เตือนไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับผม เราก็มาเริ่มเฮนชินเป็นคาเมนไรเดอร์ลูแปงกันเลยครับ ครับ เราก็มาเริ่มเล่น DX LupinGunner กันเลยนะครับ เริ่มจากการเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ เหมือนกับเบรกกันเนอร์เลยนะครับ เปิดตรงนี้นะฮะ Ultimate ลูแปงครับ ลองอีกรอบครับ โอเคครับ การเฮนชินของคาเมนไรเดอร์ลูแปงนะครับ เหมือนกับมาชินเชเซอร์เป๊ะเลยนะครับ ก็คือการกดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับ เพื่อเป็นการเฮนชินนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ เฮนชิน อีกรอบนะครับ เฮนชิน การโจมตีของคาเมนไรเดอร์ลูแปงนะครับ จะมีอยู่ 3 โหมดครับ ก็คือกัน เบรก แล้วก็เบรดครับ เราก็มาเริ่มที่โหมดแรกกันเลยครับ เสียงของลูแปงกันเนอร์จะนุ่มกว่าเบรกกันเนอร์นะครับ ดูนะฮะ จะเป็นเสียง character ที่เปลี่ยนไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของลูแปงกันเนอร์นะครับผม แต่เสียงฟันเสียงยิงเหมือนกันเป๊ะนะฮะ ก็ยังดีครับ ก็ยังดีที่ยังมีการปรับเปลี่ยนนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับ เราก็มาลองใส่ลูแปงเบรดไวรัลคอกันดูนะครับ แล้วก็เลื่อนมีดขึ้นมานะครับผม ในหนังเนี่ยมีดจะยาวกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ DX ทำมาขนาดนี้ถือว่าโอเคครับ พอเหมาะกับขนาดของลูแปงกันเนอร์นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ไม่ได้ติอะไรเลยนะครับ สวยงามครับมาลองกดกันดู เสียงเฉียบคมครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ acting ในการเหวี่ยงฟาดฟันได้นะครับ แต่พื้นที่การรีวิวค่อนข้างที่จะแคบครับ ถ้าเหวี่ยงไปมันก็จะปุกปักมันก็จะ <laughs> เสียดายนะฮะ เสียดายเลยครับผม โอเค เราก็มาใช้ท่าไม้ตายกันครับ กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับผม มาเริ่มกันเลย
Ultimate! Rupan Strike!
ลองอีกรอบนะครับ
Ultimate! Rupan Strike!
เสียงชัดเจนนะครับผมนี่ก็เป็นลูกเล่นของ ลูแปงกันเนอร์นะครับ ถ้ามีคนถามว่าพี่ ลองเอาชิปคาคันอื่นมา mix กันดูสิ ได้เลยจัดไปเลยครับผม นะเอาอันนี้เก็บก่อนนะ โอเคครับ ครับเราก็มาเริ่มที่คันแรกกันเลยครับ ก็คือ speed นะฮะ ใส่เข้าไป
Drive System.
เป็น Drive System ครับ ลองกดดู Mac Fair Campaign ครับ ลองใส่เข้าไปดู
Drive System.
Drive System อีกแล้วเหรอ Chaser นะฮะ
Next System.
Spider นะฮะ ใส่เข้าไป
Viral System.
คงไม่ต้องเดาใช่ไหมครับ คันสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะใส่เข้าไปนะฮะ มันตันครับ
Advance System.
จากข้อสรุปของผมนะครับ LupinGunner นะฮะจะอ่านเฉพาะ LupinBlade คันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนคันอื่นๆนะครับ ก็จะเป็น system ของตัวนั้นนั่นเองนะครับผม สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อมาเล่นบ้างนะครับ ก็ขอแนะนำร้าน CTS Candy Toy Sentai ครับ การรีวิวชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็ต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Rupon. Gun. Break. Tune. Rupon Blade. Ultimate. Rupon Strike.
มีคลิปรีวิวตัวไหนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการติดตามผลงานการรีวิวใหม่นะครับ กดด้านล่างนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
Ultimate Rupon.